ประชาชนชาวไทยทั้งหลายบัดนี้ถึงมาละจะขึ้นปีใหม่ข้าพเจ้าขอส่งความปรารถนาดีมาอวยพรแก่ท่านทุกคนให้มีความสุขมีความเจริญและความสำเร็จ งสงประสงค์ในสิ่งที่พัฒนาขาา้าพเจ้าขอขอบคจยท่านเป็นอย่างมากที่พร้องพร้อมกันมาให้กำลังใจแกขาา้าพเจ้าในกราววันเกดิด ด้วยความหวังดีจากใจจริงน้ำใจมันไม่ติด,ด,ด,ดติดที่ทุกคนทุกฝ่า,า,ายแสดงออกไห้บนนั้นยังบัทับอยู่ในความทรงจำของพระเจ้าไม่รลืม ในปีใหม่นี้ท่าพระเจ้าจึงปรานาอย่างยิ่งที่จะเห็นคนไทยเราได้ตั้งจิตตั้งใจให้มันคงอยู่ในความเมตตาและวังดีต่อกัน ดูแลเอาใจใส่กันช่วยเหลือเกูค้คุณกันให้กำลังใจแก่กันและกัน,กนอบอุ่นกันไว้ยอย่างยาก ทันมีตัวคนตัวควายก็ได้ร่วมมือร่วมติตหันกันสร้างสรรค์ความสุขความเจริญมันงคุมให้เกิดทนเกิดชาติได้ ดังที่ดังใจปรารถนาขออนุภาพแห่งคุณพระศิทธนตไตรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองรักษาท่านทุกคนให้ปราศจากทุกปราศจากโรคภัยให้มีความสุข ជាក្រូរូរើ្រូរៀង់រូល់ខ ขันทรมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปีพุทธศักราช2556นี้เป็นพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฉลองพระองค์เชิดลำลองสีฟ้ามีลายเส้นสีชมพูและสีฟ้าเข้มพาดตัดกันรักษบเพลาสีดำและฉลองพระบาทสีดำประทับบนพระเก้าอี้ด้านขวาของพระเก้าอี้ที่ประทับมีโต๊ะกลมวางพระบรมชายาลักษณ์ครอบครัวและเชิงเทียนแก้ว ทรงใช้กับสุนัขทรงเลี้ยงคือคุณทองแดงที่ทรงเลี้ยงมาตั้งแต่ปี2541สวมเสื้อสีทองเหมาบอยู่แทบพระบาทด,ด้านขวาและคุณมะลิแม่เลี้ยงคุณทองแดงสวมเสื้อสีทองเหมาบอยู่แทบพระบาทด,ด้านซ้ายด้านหลังเก้าอี้ที่ประทับตกแต่งด้วยดอกกล้วยไม้หลากสีด้านขวาบนมีตราพระมหาพิชัยมงกุดประดับส่วนด้านซ้ายมีพระอภทองประดับ ด้านล่างของพระอบทองมีตัวอักษรสีทองข้อความว่าซคสอพอส2,556สวัสดีปีใหม่และตัวอักษรสีขาวข้อความว่าขอจงมีความสุขความเจริญ Happy New Year ด้านขวาใต้ตราพระมหาพิชัยมงคุดมีข้อความพิมพ์ด้วยตัวอักษรสีเหลืองข้อความว่าความเมตตาเป็นคุณธรรมนำความสุขช่วยปลอบปลุกปรุงใจให้หันษา ความกต 2016, ัญญูรู้คุณผู้เมตตาทวีค่าของน้ำใจไมตรีเอ่ยด้านล่างของสกสมีแถบสีม่วงเข้มมุมล่างขวามีข้อความกส .9 ปรุง18 11 22ทค55าพิมพ์ที่โรงพิมพ์สุวรรณชาติทอพรมบุตรผู้พิมพ์โฆษณาปริ้นเตอร์แอดเดอร์สุวรรณชาติพับลิชิงดีพรบุตรพับลิเชอร์ กรอบของส,าสาพสพระราชทานฉบับนี้เป็นภาพใบหน้าคนเล็กๆเรียงกันด้านซ้ายและด้านขวาเรียงกันด้านละสามแถวส่วนด้านบนและด้านล่างเรียงกันด้านละสองแถวทุกหน้ามีแต่รอยยิ้ม